สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมว่าคุณทำได้ง่ายเองนะครับผม วันนี้ เราจะมาดู วิธีดัดดัดแปลงตู้เชื่อมนะครับ สามพันสามร้อย วัตต์นะครับ แม็กซิมัมที่ สี่พัน วัตต์นะครับ ให้ ให้ให้เชื่อมได้โดยที่ ที่ ไม่มีปัญหาอะไรครับผมใช้คือใช้กับตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้บ้านหลังนี้ก็คือผมก็ ใช้ เครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับผม เพราะ จริงๆแล้วแรงวัตต์มันมันไม่ถึงนะครับ มันต้องใช้อย่างน้อยประมาณห้า ห้าพันวัตต์นะครับเนาะในการใช้ตู้เชื่อม แต่เราดัดแปลงแล้วเราก็ใช้เทคนิคนิดนึงนะครับผมผมจะเอาไป อธิบายให้ดูแล้วก็ ไปดูกันเลยครับผม <coughs> ตอนนี้ผม พอดีมีโอกาสก็เลย มาถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าผมกำลัง ทำโรงเรือนขึ้นอีกนะครับ คือจะปลูกพริกนะครับเนาะ คือเมื่อก่อน เอ่อเครื่องปั่นไฟ สามพันสามร้อย วัตต์นะครับ ซื้อมา เดิมๆเลยนะครับ เวลาเราเชื่อมเขาจะตัดนะครับ เชื่อมปุ๊บแล้วก็ตัด เชื่อมปุ๊บแล้วก็ตัดนะครับ แล้วคราวนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าไฟไม่พอไฟไม่ถึงนะครับ แต่จริงๆไฟมันถึงแต่ว่าถึงชั่วขณะหนึ่งนะครับ คือเราต้องใช้เทคนิคคำว่าชั่วขณะหนึ่งนะครับ ผมพาไปดูของเก่า น่าจะยังอยู่มั้งของเก่าเขาที่ผมถอดออกนะครับ สงสัยสงสัยหายไปแล้วครับ ของเก่า โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูของใหม่เลยครับ ว่าวิธีทำเป็นแบบไหนนะครับ คือลายเชื่อมมันก็จะเป็นลาย เอ่อติ๊กหยุดติ๊กหยุดติ๊กหยุดไปเรื่อยนะครับผม เพราะว่าเราเชื่อมลากไม่ไม่ไม่ดีนะครับผม เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คืออยู่นะครับ นะครับ นะครับ อันนี้อันนี้แท็กเอาไว้กำลังจะเชื่อมทำทำโรงเรือนนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องนะครับผม อันนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปผมนะครับ ถ้าไปไล่ดูย้อนหลังก็จะประมาณ หลายปีคืนหลังนะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อมานะครับ ทีแรกมีปัญหามากครับคือเชื่อมแล้วก็มันตัด เชื่อมแล้วมันก็ตัดนะครับ ก็ ไปถามเขาบอกว่ามันใช้กับตู้เชื่อมไม่ได้นะครับ คราวนี้ผมก็เลย สังเกตแล้วก็ลองดัดแปลงดูนะครับ นี่ครับตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับเนาะ เพราะมีหลาย หลายคนนะครับ เพื่อนๆช่างหลายคนที่ว่ามีปัญหาครับ คือ เอาไปใช้หน้างานแล้วบอกว่ามันเชื่อมไม่ได้ มันเชื่อมไม่ได้นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับผม เพื่อนๆสังเกตที่สอง สองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ถ้าเกิดมาเดิมๆมันก็จะเป็นรูแบบประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นสองรูนะครับ เป็นสองรูแล้วก็เล็กๆนะครับ ก็ทำการดัดแปลงนะครับผม คือเอาของที่เป็นของตัว บล็อกลอยของไฟบ้านนะครับ มาใส่ นะครับเนาะ มันก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าบางที บางทีเราอยากใช้หินเจียเงี้ยครับ หินเจียมันเสียบไม่ได้นะครับผม เพราะมันเป็นรูแบน เดี๋ยวดู เนี่ยอย่างเงี้ยครับ มันเสียบไม่ได้ครับ ถ้าเกิดมากับเครื่องนะครับ เพราะว่ามากับเครื่องมันมันจะเป็นรูแบน มันจะเป็นรูแบนแบบ แบบคู่นะครับ เราแปลงปุ๊บเป็นเป็นรูกลมก็สามารถใช้ได้ครับ แล้วก็ใช้หินเจียก็ได้นะครับ เพราะหินเจียมันก็เป็นรูรูกลมเหมือนกัน นะครับ แปลงตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็แปลงตัวนี้นะครับ เอาของไฟบ้านมาใส่นะครับ ให้ให้แอมมันสูงขึ้นนะครับ ผมรู้สึกว่าผมจำถ้าจำไม่ผิดนะครับ ของที่มากับเดิมๆมันอะ ที่ผมไปหาเมื่อกี้มันหาไม่เห็น น่าจะประมาณสิบแอมป์ สิบแอมป์นะครับ คราวนี้ผมเอาตัวที่เป็นยี่สิบแอมป์ใส่นะครับผม นะฮะ คือสิบแอมป์เนี่ยแค่เรา ติ๊กนิดนึงมันก็มันก็ทำท่าจะตัดแล้วครับ พอเราเชื่อมปุ๊บยังไม่ทันถึงหนึ่งอึดใจนะครับ มันก็ตัด เพราะว่า มันเกิดความร้อนในตัวมันสูง มันก็เลยดีดขึ้น นะครับทำให้เราต้องคอยยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลง แล้วก็ กลายเป็นร้อนนะครับ กลายเป็นร้อนร้อนแล้วนี้ก็จะมีปัญหา <coughs> มีปัญหาทำให้ คนเชื่อมครับหงุดหงิดเนาะ โอเค คราวนี้วิธีการเชื่อมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าด้วยด้วยที่มันเป็นสามสามพัน สามพันสามร้อยครับ หรือสามพันประมาณประมาณนี้นะครับ <coughs> มันจะมีช่วงพีคของมันประมาณสี่พันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้พีคบ่อยๆคือพีคแบบว่า ชั่วขณะจึ๊ดแล้วค่อยลดลดลด ลดวัตต์ลงนะครับปุ๊บ อะไรประมาณนี้นะครับ คือช่วงพีคปุ๊บแล้วก็ลดลดวัตต์ลง นะครับ นะครับ max power output นะครับ เหมือนตู้เชื่อมเงี้ยถ้าเราเชื่อมทีแรกปุ๊บเนี่ยกระแส กระแสเขาจะมาสูงนะครับ ปึ๊บเลยนะครับ แล้วพอพอมันมันอยู่ตัวจังหวะหนึ่งมันก็จะลดลงชั่วชั่วพริบตามันจะปึ๊บลงนะครับนึกออกไหมครับผม ทำให้เราสามารถเชื่อมได้นะครับ เชื่อมได้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ย มันจะตัด ถ้าเป็นสิบแอมป์นะครับต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับผมเนาะ ก็ก็อธิบายตรงนี้ก็ พอเข้าใจครับผมเนาะ นะครับตัวนี้ผมใช้มาประมาณเกือบ เกือบสิบปีไม่ไม่มีปัญหาครับผม มีปัญหาเมื่อประมาณประมาณปีที่แล้ว คือ อ่าแรงดันโวลต์มันลดลงเนาะ โวลต์ลดลง โวลต์ลดลงนะครับ ก็ผมก็ทำวิธีแก้ในในในคลิปแล้วนะครับผมเนาะในคลิปที่ผ่านมาก็คือโวลต์ลดลง นะครับ ลดลงเพราะว่าไอ เอ วี อาร์ มันเสื่อมนะครับแต่ว่ามันก็ ก็แลกแลกกับที่เราทำงานมาอ่า หลายปีมันก็คุ้มนะครับผมเพราะไอ เอ วี อาร์ มันตัวไม่กี่บาทนะครับเนาะตัวมันร้อยกว่าบาทนะครับ อืม แต่มันก็หลายปีครับมันก็ก็เสื่อมเสื่อมลงเพราะเราใช้ตู้เชื่อมผมใช้ตู้เชื่อมเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าบางทีผมรับ รับงานเอ่อ กลางแจ้งอย่างเงี้ยครับผมคือทำแผงโซลาร์เซลล์บ้างอะไรบ้างก็คือ มันก็ต้องใช้ตู้เชื่อมนะครับ ตั้งตั้งเสาโซลาร์เซลล์หรือว่า ทำงานประเภทนี้ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงประมาณนี้นะครับก็คือ ใช้ประมาณนี้นะครับ วิธีการเชื่อม เอ่อ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า มันต้องใช้ เทคนิคหน่อยครับผมคือลากยาวไม่ได้นะครับถ้าลากยาวปุ๊บนี่ เครื่องกำลังวัตต์มันไม่ถึงมันจะดับนะครับเนาะ คือมันไม่ตัดหรอก เพราะเราเปลี่ยนเป็นยี่สิบแอมป์แล้วมันไม่ตัดแต่คราวนี้มันจะ มันจะดับเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันผลิตกระแสไฟให้ให้ไม่ไม่ค่อยทันนะครับเพราะว่า ตู้เชื่อมมันใช้แรง ใช้กระแสเยอะเนาะ ก็จะประมาณนี้เวลาเชื่อมเราก็ใช้ หนึ่งอึดใจนะครับ อึดใจเราก็ ก็ไม่กี่วินะครับ หรือว่าเราก็ แรกๆเราอาจจะขัดใจนิดนึงแต่ว่า พอเราทำบ่อยๆมันก็ชินนะครับ ชินก็คือ เราก็สบายกับมันไม่ต้องไปกังวลอะไรกับมันมากนะครับไม่ต้องหัวเสียเพราะว่าเราชินก็กับการ ตืดหนึ่งอึดใจก็ตืด ตืด ตืดประมาณนี้ครับมันก็จะต่อเกล็ดได้ครับผมต่อเกล็ดได้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะเนี่ยผมก็เพิ่งทำ ยังไม่เสร็จหรอกครับเดี๋ยวผมจะทำเอ่อ ทำชั้นที่วางแบบนั้นนะครับแบบนั้นเนาะ ที่วาง วางไอ้ถาดเพาะนะครับเนาะ เนี่ยมันก็ก็ก็อยู่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็ มันเชื่อมแนวตั้งมันก็จะยากหน่อยนึงนะครับ แต่มันก็อยู่อยู่นะครับมันก็จะต่อเกล็ดตอนนี้มันสนิมมันกินเพราะว่า ฝนมันตกนะครับเนาะ ถ้าใครฝีมือดีก็จะดีนะครับผมในการเชื่อมคือมันก็ต่อเกล็ดได้อยู่นะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็คืออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผมว่ามันจะตัดไม่ตัดเพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นของเพื่อนๆถ้าเป็นเดิมๆยังไงก็ตัดนะครับ ก็ปกติครับเปิดนะครับเนาะ ก็ดูดูสภาพเครื่องครับผมมันมันหลายปีนะครับ เดี๋ยว ปกติไม่เป็นนะครับพอถ่ายคลิปแล้วเป็นผมว่างงเลย <laughs> โอเคนะครับผม ก็อาจจะเริ่มแก่นะครับหลายปีแล้วเนาะ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้า เอ วี อาร์ เสื่อมตัวเนี้ย มันจะลดลงนะครับแรงดันจะลดลงนะครับ มันจะใช้งานไม่ค่อยได้มันจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบร้อยร้อยสิบร้อยยี่แล้วแต่มันนะครับ โอเคคราวนี้ผมก็จะ เบรกเกอร์ขึ้นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดู กันนะครับ หนึ่งอึดใจแค่ไหนครับผมดูนะครับ ผมก็จะ เดี๋ยว นะครับ สังเกตเสียงเครื่องครับผมเวลา ดึงกระแสไฟปุ๊บเครื่องทำงานนะครับ ถ้าเราลากยาวเครื่องจะดับนะครับผมแต่ว่าเราก็พอเชื่อมได้หนึ่งอึดใจนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ คือผมก็เชื่อมไม่ค่อยสวยแล้วครับผมเพราะว่าผมก็ เอ่อเอาแค่พออยู่พอใช้นะครับเพราะว่าผมทำเองไม่ได้ทำไปอวดใครนะครับผมเนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนเชื่อมไม่สวยก็จะสวยนะครับ หนึ่งอึดใจก็จะประมาณนี้นะครับผมเนี่ย เอา หลุดเหรอ โอ้ยหลุดกาวหลุดนะครับ แป๊บนึงกาวหลุด แป๊บนึงครับกาวหลุด คือไม่อยากตัดต่อวิดีโอนะครับผมเพราะว่า memory ผมมันน้อยนะครับ นะครับหนึ่งอึดใจนะครับ หมด ทูบหมดแล้วครับผมเดี๋ยว โอเคมาต่อกันครับ คือถ่ายมือนึงแล้วก็เชื่อมมือนึงนะครับผมไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับเนาะเพราะว่า เอ่อถ้าใส่ปุ๊บ มันจะมองไม่เห็นนะครับมันจะไม่มีมือ ไม่มีมือมาจับกล้องถ่ายนะครับเนาะ นะครับ ก็ก็จะยากนิดนึง นะครับ เพราะผมหลับตาหลับหลับตาเชื่อมเอานะครับผมเพราะว่า ไม่ใส่หน้ากาก นะครับ มันก็เลยไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้าใส่หน้ากากมันก็จะก็จะจะตรงกว่านี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆครับผมสำหรับในในในการเชื่อมหนึ่งอึดใจนะครับ โอเคครับผมก็ ก็ไม่สวยครับผมแต่อยู่อยู่นะครับผมอยู่อยู่นะครับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหนึ่งอึดใจนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเอ่อเรื่องราวดีๆนะครับผมถ้าเราไม่อยากไปซื้อเครื่องปั่นไฟใหม่หรือว่าเครื่องปั่นไฟไฟที่มันแพงขึ้นนะครับ เอ่อลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับผมเนาะไม่ไม่ได้ยากเกินไป นะครับ แค่แค่ แปลงตัวนี้ให้เป็นยี่สิบแอมป์นะครับผมเนาะเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็แปลงตัวนี้ให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ไฟก็มาปกตินะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็คือผมก็ รับงานทำรั้วทำ ทำเสาทำอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็นั่นก็เป็นบ้านของผมที่ทำเองนะครับในในในช่องผมก็จะมีอยู่นะครับ ว่าวิธีการทำแล้วก็ เครื่องปั่นไฟตัวเนี้ยที่ผมทำมาทำบ้านได้เป็นหลังนะครับ แล้วก็ทำทำแท้งน้ำทำโครงน้ำทำห้องน้ำ คือเกี่ยวกับตู้เชื่อมนะครับ ผมผมทำ เอ่อทำเองได้หมดนะครับผมแล้วก็รับงานตั้งแผงโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยกลางแจ้งด้วยนะครับ โอเคครับผมถ้าเกิด เอ่อถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เอ่อเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นนะครับผม แล้วก็เอ่อพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้จบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ